สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับจิดากับอาจารย์โมบีนะคะกับ ISOPTIK Eyecare คุณภาพการมองเห็นระดับ Hi-End ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า ISOPTIK เนี่ยเป็นศูนย์รวมของแว่นตา Progressive Hi-End ที่ดีที่สุด ทำไมอาจารย์ถึงสนใจในเรื่องราวของ
ครับ
Lens Progressive คะทำไมต้องเป็น Lens Progressive Hi-End
คือครั้งแรกที่ผมทำ Lens แว่นตา Progressive ให้กับลูกค้า ท่านหนึ่งอายุประมาณเกือบ60 ปี
ค่ะ
ผมทำแว่นไปหลายพันเคสในตอนนั้นก็ลูกค้าก็โอเคใส่ได้ใส่สบายแต่ว่าไม่มีอะไรที่เป็น Amazing หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น นะฮะแต่ตอนผมทำ Lens แว่นตา Progressive คู่แรกให้กับลูกค้าคนนี้เนี่ย เขาตื่นเต้นเขา บอกผมว่า มันทำให้เขาเนี่ยเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง
อ๋อ
ผมว่าคลิกเลยว่าเฮ้ย ถ้า Lens แว่นตา Progressive มันทำให้คนในวัยเกือบ60เขารู้สึกเหมือนกับเขาได้ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเฮ้ย Lens ตัวนี้นะมันต้องดีมากๆแล้วต้องทำให้คนทั้งโลกใส่
อืม
ก็เลยสนใจว่าลงไปศึกษาก็ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ให้เราค้นคว้าอีกเยอะ
ค่ะ
พอดีในตอนนั้นเนี่ยมันเชื่อกันอย่างผิดๆทั่วโลกว่า Lens แว่นตา Progressive เนี่ยใส่ยากใส่ไม่สบาย
อ๋อ
ราคาแพงใส่แล้วเวียนหัว
ปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนในสมัยนั้นเนี่ย คนทำแว่น Progressive ทั่วโลกส่วนใหญ่ ทำ10 คู่ใช้ได้5 คู่อีก5 คู่ใส่ไม่ได้เสียเงินเปล่า
อ๋อคือ Lens แพงเนี่ยแต่ว่าก็ยังใช้ไม่ได้อีกเพราะว่าเหมือนกับว่าตัดไม่พอดีหรือ
แล้ว ใช่ครับ
fitting ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็กลายเป็นว่าของแพงแต่ว่าใช้ไม่ได้ผลไป
ใช่ครับมันก็เลยเป็นข่าวลือเป็นความเชื่อผิดๆว่า Lens Progressive ใส่ยากทำยากใส่ไม่สบาย
อ๋อค่ะ
กลายเป็น Lens แว่นตาราคาแพงที่ ไม่น่าซื้อมาใช้
อืม
แต่ผมสามารถทำศึกษาหลายปีเนี่ยหลายปีผมค้นคว้าผมศึกษาจนกระทั่งสามารถที่จะใช้เทคนิคที่ผมพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ย ทำให้ใส่ได้ทุกคนใส่สบายทุกคนแล้วก็ happy ทุกคน พอทำแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เราภูมิใจว่า ฝรั่งทำไม่ได้ เราทำได้
อืม
พอทำเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมสามารถขาย Lens แว่นตา Progressive ได้เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย
โอ้โหค่ะ
ภายในเวลาไม่นานแค่ปีเดียว
อืม
นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเขาทำแว่น Progressive ประมาณปีหนึ่ง30 คู่ก็ถือว่าร้านไหนทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอ้โหขายดีมาก
ค่ะ
แต่ของผมนี่ปีละ1,000 กว่าคู่
อื
ใส่แล้ว happy ทุกคน
ม ค่ะอย่างนี้
ทีนี้พอทำเนี่ยชื่อเสียงผมมันก็เลยดังเริ่มดัง
ค่ะ
ไปถึงเมืองนอก
ค่ะ
เพราะว่าผมสร้างทฤษฎีใหม่ว่า คนที่ใส่แว่น2ชั้นก็ดีใส่แว่นชั้นเดียวก็ดีผมทำให้ใส่ได้ทุกคนเป็นคนเดียวในโลกคนแรกเลยคนเดียวที่ทำได้
ค่ะอย่างนี้เนี่ยเวลาลูกค้าแต่ละท่านที่มาตัดแว่นกับอาจารย์ด้วย Lens High End Progressive เนี่ย ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์หลังจากนั้นคือหมายความว่าเห็น vision ที่เปลี่ยนไปอย่างนั้นทุกคนเป็นเหมือนกันทุกคนว่าหรือว่ามีเคสไหนแบบพิเศษตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นมั้ง
คือเวลาทำแว่น progressive นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นแว่น progressive ระดับ high-end เนี่ย คือ ที่ผมชอบทำเพราะว่าทำแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนได้ทำแล้วมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นรู้สึกสบายขึ้นแล้วก็บุคลิกดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทำแล้วเนี่ย ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาเหมือนมีชีวิตใหม่ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ผมว่า Lens progressive ที่ดีนะมันสามารถที่จะช่วยทำให้คนที่มีอายุมากเนี่ยเขาสามารถที่จะ กลับมามองเห็นได้ชัดทุกระยะในเสี้ยววินาที มันสบาย
ค่ะ
นะฮะ หลังจากทุ่มเทเวลาหลายปีนะสุดท้ายก็ เมืองนอกต่างประเทศก็เชิญไปสอน
ค่ะ
นะฮะเราก็ได้ประกาศศักดิ์ศรีของคนไทยในระดับโลกว่าคนไทยเนี่ยเรา
มือหนึ่งนะ
มือหนึ่งเราเก่งเรื่องแว่น progressive
ค่ะ
คือเราสอนแล้วลูกศิษย์เราสามารถเอาไปใช้ได้จริง ความภูมิใจมากที่สุดก็คือว่าเวลาได้รับเชิญไปสอนในต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับ Lens แว่นตา progressive ขั้นสูงเนี่ยอย่างในที่เซี่ยงไฮ้ตอนผมไปสอนเนี่ย
ค่ะ
เราภูมิใจว่าเราได้พูดคำว่า我是泰国人แล้วก็สอนพอสอนจบนะฮะปรากฏว่าคือฮาเพราะว่าเขาลือกันไปว่ามีคนไทยคนหนึ่งมาที่เซี่ยงไฮ้คนไทยคนนี้สอนเรื่องแว่นตา progressive ได้เก่งมากเก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเรียนเก่งกว่าฝรั่งเราภูมิใจว่าโอเคคนไทยเก่งกว่าฝรั่งเราทำได้
ค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะคะของอาจารย์โบบิและก็ Lens Progressive High End ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเจดาและก็อาจารย์โบบิต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกับ ISOPTIK Eyecare คุณภาพการมองเห็นระดับ High End ได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ